รีวิวกิจกรรม paint สีแจก skin ไหนบ้าง เดี๋ยวจะพาไปชมแบบย่อยๆกันเลยค่ะป่ะอ่ะ เริ่มกันเลย อันดับแรกค่ะ skin แรกที่จะแจกก็คือ skin ของมูราดนะคะ ไม่ใช่ skin นี้เด้อแม่ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ ซึ่งเป็น skin ฟรีนะคะ ถามว่าเราจะเอาไหมก็เอานะจ๊ะ skin แรกที่แจกก็คือ skin นี้ skin ที่สองนะคะ ก็จะเป็น skin ของอาเรสเตอร์กับอิชามาสองเมตรเลย อยู่ไหนก่อนอิชาลูกแม่นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น skin นี้นะคะ เป็น limited เขียวถามว่ามีเอฟเฟกต์ไหม ก็ไม่มีนะคะ ซึ่งก็มีน้องๆถามพี่ คือพี่หญิงเคยอธิบายไปแล้วล่ะ แต่มีน้องๆถามมาอีกว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะบอกแค่แจก แต่ว่าไม่ได้บอกกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมมันเข้าวันที่เก้านะคะ พี่หญิงก็พยายามอัดคลิปให้อยู่นะจ๊ะอ่ะ อืม skin ถัดไปนะคะ ก็จะเป็น skin ของอเลสเตอร์เนาะ มานี่เลยจ้า skin ของอเลสเตอร์ ก็จะเป็น skin นี้เลยจ้าไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ เป็น limited เขียวนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ ซีเนียซีใจนะคะ นี่แป๊บหนึ่งหญิงหาก่อนนี่ ก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ แล้วก็หมดยังวะเฮ้ยเหลือกระต่ายตัวหนึ่งเหลือกระต่ายตัวหนึ่ง carry นะจ๊ะ ในส่วนของ carry พี่กระต่ายก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ skin ของนาฬิกาปลุกนะคะเฮ้ย skin นี้หรือว่า skin นี้วะ อืมอืมไม่ skin นี้ก็ skin นี้แหละทุกคนอะละ skin นะคะถามว่ามีเอฟเฟกต์ไหมก็ไม่มีนะคะ เป็น limited เขียวอ่ะ แล้วก็มาดูกันว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงนะอันดับแรกเลยค่ะ คลิกเข้ามาเลยค่ะ นี่รับสี่ปาร์ตี้ full moon ก็คือ login นะคะ เราจะได้ ยี่สิบ ถังนะคะ ในส่วนของการเข้าเล่น ห้าห้า หรือจัดอันดับเราจะได้ สิบ ถังนะคะ ในส่วนใช้ item เพิ่มความสัมพันธ์ก็อย่างเช่นดอกกุหลาบอ่ะทุกคน มันจะมีดอกกุหลาบแล้วก็ไปเพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนเอานะคะอ่ะพี่หญิงก็ทำการรับเลยในแต่ละวันนะคะ ถ้าสมมุติเราทำครบ สาม ภารกิจนี้ ในแต่ละวันเราจะได้ถังสีทั้งหมด สามสิบห้า อัน โอเคนะอ่ะ มันทำยังไงบ้างนี่เลยค่ะ ระดับพู่กันนะคะ มันจะมีแบบปลายเล็ก ปลายเล็ก ปลายเอ่อใหญ่นิดนึง ปานกลาง แล้วก็ปลายใหญ่มาก ซึ่งปลายใหญ่มากจะใช้เยอะมากประมาณนั้นแหละอ่ะ ถามว่าเราจะวาดตัวไหนก่อนตัวไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องวาดให้มันครบทุกเส้นนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงวาดให้ดูทำการวาดยังไงหนึ่งเลยเลือกพู่กันปุ๊บเราจะเลือกแท่งใหญ่แท่งเล็กอ่ะพี่หญิงขอเลือกแท่งเล็กก่อนปุ๊บแค่นี้นะ ก็ทำการเอานิ้วมาจิ้มเนี่ยปุ๊บแล้วก็ปัดแบบนี้ แค่นี้พอเนี่ยอันนี้ก็คือการวาดแล้วนะเห็นปะมันก็จะเป็นสองเส้นแล้วก็จะเหลืออยู่สิบห้าอันอ่ะแล้วก็เพ้นไปอีก เอาหัวเล็กอ่ะก็เพ้นไปอีกปุ๊บ อืมวาดสิบห้าอันปุ๊บแค่นี้นะคะเราก็จะได้แล้วถามว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้ skin นี้เลยค่ะทุกคนเห็นมานี่พี่หญิงเพิ่งวาดไปแค่เนี่ยสี่ครั้งเองต้องวาดทั้งหมดสิบหกครั้งนะคะถึงจะได้ skin นี้ประมาณนี้ค่ะอ่าเขาเรียกอะไรวะกิจกรรมนี้ก็มีไม่ยากอืม ล็อกอิน เข้าเล่นจัดอันดับหรือธรรมดา ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์ทำทุกวัน เพราะว่ากิจกรรมนี้อยู่นานมากเลยนะ ก็คือมันเพิ่งเริ่มวันที่เก้านะคะ ก็หมดอีกทีวันที่ยี่สิบหกก็นานอยู่นะทุกคนก็ลองเอาอืมสิบลองเอาสามสิบห้าคูณประมาณเท่าไหร่อ่ะคูณสิบห้าวันก็ถือว่าเยอะนะทุกคนเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้อะแต่ว่าก็รีบๆเถอะของฟรีนะคะเผื่อมันจะหมดอายุอุ้ยไม่หมดอายุหรอกเผื่อเราทำไม่ทันก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่หญิงก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่หญิงก็คอแหบมากนะคะก็มาจากเพิ่งช่วยงานศพของลุงนะคะก็พยายามจะอัดคลิปเพื่อน้องๆนะคะก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า